น้ำรพีภัทรเหตุไม่ต่อสัญญาช่องเจ็ดหลังจากอยู่มานานถึง ยี่สิบ ปีค่ะ ต้องบอกว่าเปิดใจแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นอิสระครั้งแรกหมดสัญญากับวิกหมอชิตค่ะ หลังจากที่อยู่มานานกว่า ยี่สิบ ปี พร้อมเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัว หลังจากที่พระเอกหนุ่มเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์นะคะ อัปเดตให้แฟนๆติดตามกันค่ะ ขณะหมดสัญญากับวิกหมอชิต เหตุผลเพราะว่าเจ้าตัวเองก็อยากได้ลองทำงานอะไรใหม่ๆ อยากเรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษาสิ่งใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำ เชื่อว่านี่คงจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับหนุ่มน้ำมากๆเลยละค่ะ พร้อมกันนี้นั้นนะคะ ทางด้านของหนุ่มน้ำยังเปิดเผยว่าถ้าช่องวัน สามสิบเอ็ด จะสนใจให้ตนเข้าไปมีส่วนร่วมเองเนี่ยเจ้าตัวก็ยินดี แม้งานนี้คงต้องเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มน้ำ หนุ่มมากฝีมือที่เต็มไปด้วยคุณภาพอีกหนึ่งคนค่ะ